3วิธีคิด คิดแบบนี้ธุรกิจคุณเติบโตแน่นอน 1คือคุณต้องทำธุรกิจแบบมีความสุขครับ เพราะความสุขมัน drive ให้คุณลงมือทำได้ทุกวัน แต่ถ้าคุณทำด้วยความทุกข์คุณทำด้วยความจำเป็น มันไม่สามารถ drive คุณได้ไปตลอด เพราะฉะนั้นความสุขมาเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนที่2คือความคิดครับ เวลาคุณคิดใหญ่อะคิดว่าธุรกิจคุณจะเติบโต มันสามารถทำให้คุณมีแรงมากขึ้น คุณลองนึกภาพนะว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าธุรกิจคุณไม่เติบโต คุณจะห่อเหี่ยวถูกปะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าธุรกิจคุณเติบโตแน่นอน มันเติบโตแบบก้าวกระโดด คุณรู้ไหมคะว่าตัวคุณเองมันจะออกแรงแบบสุดจิตสุดใจ ทั้งใจทั้งร่างกายคุณมันจะไปพร้อมกัน ความคิดเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ทำให้ธุรกิจคุณเติบโต ข้อ 3 คือ คุณต้องตัดงานที่มันไม่จำเป็นออกไปครับ อะไรที่มันสามารถเอาซอร์สให้คนอื่นมาทำแทนคุณได้ทำเถอะครับ เงินเล็กๆน้อยๆจ่ายออกไป แต่มันทำให้คุณมีเวลาโฟกัสกับธุรกิจคุณมากขึ้นทำให้ตัวคุณเองมีรายได้มากขึ้นครูบาร์รอนบอกเลยนะคะว่ามันโคตรคุ้มเลย ถ้าคุณมัวแต่ไปทำทุกอย่างเองทุกขั้นตอน คุณเสียเวลาเสียเงิน เสียความรู้สึก เพราะธุรกิจคุณมันจะเติบโตช้ามาก เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเอา 3 หลักคิดนี้ไปใช้กับธุรกิจคุณ แล้วปี 2023 จะเป็นปีที่ดีที่สุดของคุณอย่างแน่นอน